สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ตะกร้ามาทำอะไรคะ
ฉีดยาวัคซีนครับ
มาฉีดวัคซีนเหรอครับ
ใช่
อ๋อเดี๋ยวมาดูตอนฉีดกันนะครับ กลัวไหม ไม่กลัวชู้ชู้ ชู้ๆเดี๋ยวมาดูตอนฉีดกันนะครับ เสร็จแล้ว เป็นไงบ้างคะ ไหนไหนดูดูดูโชว์โชว์โชว์ โอ้โห เป็นไงบ้างคะ เจ็บไหมคะ
เจ็บนิดนึง
เจ็บนิดนึงเหรอ โอเค บ๊ายบาย <laughs>